สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปกันก่อนนะคะว่าแอดมิน ให้แนวทางธูปนะคะ ไปนะคะจำได้หรือเปล่าของวันที่ 16 นะคะลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ มาตัวล่างเดี๋ยวจะเอามาดูนะคะแป๊บหนึ่ง มาอยู่นะคะพี่น้อง95นะคะมานะคะ95ล่างนะคะพี่น้องจ๋า นี่แอดมินไม่ได้โกหกนะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะลองไปดูคลิปเก่าแอดมินได้นะคะที่ลงไปของวันที่16นะคะ วันนี้จะไม่จุดธูปนะคะวันนี้จะเขียนเอานะคะ เพราะว่าแอดมินจุดไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงไปนะคะ ก็จะมาจับใส่เลยนะจ๊ะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่อง เป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงนะคะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าผิดถูกไม่ว่ากันนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ วันนี้นะคะตัวที่แอดมินจะให้ไปวิ่งนะคะก็จะมี 0 3 6 9 นะคะ2ตัวบนล่างนะคะก็จะมี 4 2 2 2แล้วก็2 1นะคะ4 0 0 2 5 9นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 45 25 99 55 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ เอากันเบิ้ลไปด้วยนะคะ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 402 นะคะ 241 4 2 4 2 นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 42 22 02 นะคะ แล้วก็ 59 แล้วก็ 5599 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 402 402 41 นะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า